คุณข้าวตังชิวาว่าบ้านนอกครับ บอกว่าชอบเรื่อง Sakura Quest มากเลยค่ะ
อ่ะ
อยากรู้ว่าญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยมีแบบแนวในเมะไหม ฝากแอดมอนแอดบอลด้วยนะ
ครับเออเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่าแอดมอนไปตอบแล้วว่าเดี๋ยวแอดมอนจะมาเหลา
ครับ ใช่ใช่ใช่
คือตอนแรกผมก็นึกในใจบอกเฮ้ยจะคุยเรื่องใบไม้เปลี่ยนสีทำไมมีซากุระวะอ๋อเขาถาม <laughs> ถึงอนิเมะคือ Sakura Quest ฮะอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเอ่อใครที่นึกภาพไม่ออกอาจจะไม่ได้ขึ้นภาพตอนนี้นะใคร
อ่า
Google กันดูนะ Sakura Quest เนี่ยมันเป็นผลงานของสตูดิโอ
อ่ะ
พี เอ Works นะฮะคือตอนประมาณเอ่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยพอดีผมได้รับงานโปรเจกต์ของสตูดิโอนี้เขาเป็นการเชิญเชิญบล็อกเกอร์สายแบบสายบทความในบทความด้านการ์ตูนด้านท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยไปดูผลงานของสตูดิโอเออและในงานตอนนั้นเนี่ยเขาได้พาไปสถานที่ต่างๆในเมืองของจังหวัดคานาซาวะแล้วก็จังหวัดโทยามะ
อ่า ครับ
ว่าสตูดิโอนี้เนี่ยเขาได้ไปเอาจุดเด่นในเมืองเหล่านี้เนี่ยมีจุดไหนบ้างที่นำมาเป็นต้นแบบในอนิเมะ
อ่า
แล้วไอ้ซากุระฉากใน Sakura Quest นะคุณ
ครับ
ทะเลสาบไอ้ซากุระไกเคอะไรตรงนั้นน่ะ
อ่า
มันคือทะเลสาบหน้าสตูดิโอของเขาเองเว้ย
โอ้ย หากินง่าย
เออ
เออ
อุ้ยแต่บอกเลยว่า พี เอ Works นะสถานีตรงนั้นนะไอสถาไอสตูดิโอตรงนั้นนะคุณนึกภาพนะสตูดิโอที่เออเป็นอาคารทรงวินเทจตกแต่งแบบแบบวินเทจเลยมาเป็นอะคูสติกเป็นไม้เลยทรงทรงไม้เลย
ครับ อา
สวยงามอาคารใหญ่โตมาก
อา
แล้วตั้งอยู่ริมทะเลสาบโดยที่สภาพแวดล้อมรอบด้านคือป่าและภูเขา
อ๋อ
เออ ผมเห็นแล้วแล้วใกล้ๆนะมันจะมีจุดเขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆจุดพักรถที่มันมีมีแหล่งขายของที่ระลึกอะคุณนึกภาพออกปะจุดพักรถญี่ปุ่นที่เวลารถทัวร์หรือรถบัสอะไรต่างๆจะไปจอดกันแล้วของของที่ขายมันจะน่าซื้อมากแล้วก็ไออาหารที่ขายตรงนั้นมันจะมีความเป็น
นึกอ อก ๆๆ อา
limited พื้นที่แถวนั้นมากอะ
อา ๆ ๆ
มันอยู่ใกล้จุดนั้นด้วยแล้วแบบโหมันเป็นสถานที่ที่โหโคตรน่ามาเที่ยวอ่ะเออพูดอย่างนี้เลย
อ๋อ โอ้โฮ
เออ
พูดแล้วอิจฉาว่ะ
แต่แต่ตอนตอนนั้นนึกในใจอยู่ว่าถ้าทำงานฮะถ้าไปทำงานเออ
เออๆ
สตูดิโอนั้นครับเออสถานีรถไฟที่อยู่ใกล้สตูดิโอนั้นมากที่สุดห่างไปห้ากิโลเมตรฮะ
โอ้โฮ ห ห้า กิโล ไกลมาก
ห้ากิโลเมตร
เออ
เออแล้วนั่งรถเมล์ก็ก็เอาเรื่องอ่ะห้ากิโลอ่ะเดินไม่ได้แล้วกันอย่างนี้
อา
คือมันห่างมันห่างจากในเมืองเยอะมากนะฮะแล้วก็พูดง่ายๆคือถ้ามาอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็อาจจะต้องแบบกินนอนอยู่แถวๆนั้นเลยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับผม
อ่าเออแล้วมันเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างห่างไกลห่างไกลตัวเมืองมากแต่ว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับแล้วถามมิเกลถามว่าอะไรนะ
อา
Sakura Quest เขาแบบอิงจากตรงไหนบ้างไหมก็อย่างที่บอกฮะก็คือเขาอิงจากพื้นที่รอบสตูดิโอเป็นหลักมาเป็น
อา
base ของสถานที่ไอเมืองที่ตัวนางเอกไป ไปนั่นแหละไปพัฒนาเมืองแต่ธีมของเรื่องฮะผมเล่าขอเล่าให้ฟังสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่คุ้นเคยมาก่อนก็คือ
ครับ อา
เขา เขาพูดถึงเอ่อนางเอกที่ได้ไปเรียกว่าไงดีได้ไปฟื้นฟูเมืองที่ ไม่มีคนมาเที่ยว
ครับผม
ไม่มีใครสนใจ
อา
อ่าแล้วก็พยายามสร้างจุดขายให้เมืองนี้มีอะไรน่าสนใจน่ามาเที่ยวอะไรต่างๆเยอะแยะมากนะฮะ
อา ครับ
เป็นผลงานที่นำเสนอเกี่ยวกับการฟื้นฟูฟื้นฟูเรียกว่าความ
ฟื้นฟู
ความความพูดง่ายๆอาจจะหยาบๆหน่อยคือฟื้นฟื้นฟูบ้านนอกให้น่าสนใจขึ้น
อา
นะฮะแล้วมันอาจจะมีกิมมิคที่มันดูดูการ์ตูนการ์ตูนในเรื่องบ้างแต่ว่ามันอิงจากสถานที่จริงค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ผลงาน พี เอ Work เนี่ยเขาดีมาก
อา
ไปลองดูกันเออณตอนนั้น
ครับผม
เสริมอีกนิดนึงเดี๋ยวอาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงก็คือเฮ้ยตอนที่ผมไปอ่ะเขามีโปรเจกต์ว่า ไอ้รอบทะเลสาบนั่นน่ะปกติแล้วมันไม่ได้มีต้นซากุระเยอะแบบในการ์ตูน
อา
เขาก็เลยเป็นโปรเจกต์ว่าเชิญ เชิญสื่อให้มาทำข่าวว่า เขาจะระดมทุนรวมพลในการปลูกต้นซากุระรอบทะเลสาบนั้นแล้วเมื่อซากุระนั้นน่ะต้นนั้นโตขึ้นแล้วซากุระบานมาก็จะได้ทิวทัศน์ที่เหมือนกับอนิเมะ
อา
เออ โหอันนั้นคือเป็นทริปที่ผมประทับใจมากว่าโหสตูดิโอนี้เขาทำอะไรดีๆมาค่อนข้างเยอะนะฮะ เป็นอะไรที่น่าประทับใจ
โอ้เจ๋งว่ะ
ครับ
เออ หากฟังแล้วชอบใจชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทุกช่องทางของเราทั้งแฟนเพจ Facebook YouTube Podbean และ Spotify ครับผม